ตอนนี้ญาญ่าถ่ายละครถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้หนูกำลังถ่ายมายาตะวันกับดาวเรืองค่ะก็ มายาตะวันถ่ายไปเยอะเยอะมากแล้วค่ะ
เห็นว่าตอนดาวเรืองมีเรื่องของบทที่ต้องมีการปรับเปลี่ยน
ใช่ค่ะก็อาจ จะ ช้านิดนึงด้วยการที่ปรับบทเพราะว่า จากเรื่องที่แล้วมาถึงยุคนี้มันอาจจะไม่เหมือนกันไงคะก็ต้องมีการปรับบทเยอะเหมือนกัน
แก้ต้องแก้หรือว่าต้องถ่ายซ่อมมีบ้างไหมอ่ะกับการ
ไม่มีค่ะไม่มีถ่ายซ่อมค่ะก็โชคดีไปค่ะก็เท่าที่ถ่ายไปก็ใช้ได้
คือทำให้ญาญ่าผิวคล้ำ
มายาตะวันคือพระเอกบ้านอยู่ที่ภูเก็ตค่ะแล้วหนูแบบเป็นนักข่าวที่แบบอยากรู้อยากเห็นมากก็เลยแบบต้องปีนต้นไม้ต้องแบบว่ายอยู่ในน้ำแล้วโผล่ขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยค่ะคืออยู่กับทะเลเยอะค่ะ
อ๋อ อ่า
หนักทั้งสองเรื่องเลยสิถ้าเกิดงั้นกลางแดดอะไรแบบเนี้ย
ตอนนี้กำลังรักษาผิวอยู่ค่ะ
แต่ก็ยังต้องถ่ายต่างจังหวัดถ่ายอะไร
ใช่ค่ะก็ ทุกเรื่องที่หนูเล่นหนูถ่ายต่างจังหวัดหมดเลยค่ะ
นางเอกภูทรได้ไหม
นั่นน่ะสิคะ
ก็คือตอนนี้ทำงาน7 วันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนนี้หนูเรียนด้วย
มันมีผลการเรียนไหมยะเพราะว่านักแสดงหลายๆคนเริ่มมีผลแล้วนะว่าเอ้ยทำงานทุกวันอะไรแบบนี้
ก็มีแน่นอนค่ะก็อาจจะไม่ได้มีเวลาทำการบ้านอะไรแบบนี้เท่าเพื่อนแล้วเกรดก็ drop นิดนึงแต่ก็ยังพยายามอยู่
ตอนนี้มี drop ไหมญาญ่าเพราะเหมือนแม่ก็ยังห่วงเรื่องเรียนเรายัง
ก็จริงๆสำหรับหนูเรื่องเรียนมันก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญเท่ากับงานนะคะก็ไม่ drop ไม่ drop เพราะว่าไม่อยากซ้ำปีไม่อยากแบบ <laughs> ตอนนี้หนูก็5 ปีแล้วไงคะก็ไม่อยากให้มันมากกว่านั้น
มี ขอผู้ใหญ่ไหมบางคนก็ถึงขั้นขอผู้ใหญ่ว่าเอ้ยขอแค่ทีละเรื่องก่อนนะ
อืม อันนี้ ก็ได้คุยกับช่องบ้างค่ะก็จริงๆแล้วทางช่อง ใจดีมากเลยค่ะคือเขาเข้าใจว่าวันที่เรียนก็จะไม่มีถ่ายละคร แต่บางวันถ้าแบบจุฬาแคสเขาก็ยกเยอะเหมือนกันนะคะก็บางทีก็ไปถ่ายได้
คุณแม่ว่าไงบ้างคะญาญ่าทำงานหนักขนาดนี้
แม่บอกว่าสู้ๆนะลูกแม่ยังเหนื่อยเลย <laughs>